สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วครับ
สวัสดีเหรอสวัสดีเหรอ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีเหรอ สวัสดี
Good afternoon, everybody. This way, this way to find
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
มาแล้ว
โห
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับพบกับถูก โอ้ยถูกแล้ว แม่ วันนี้เราอยู่กับรายการ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ Idea D TV นะครับ ในเทปนี้นะครับก็จะพาไปพบกับกลุ่มบอยแบนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนะครับ ก็คือกลุ่มเฟสเฟ่บอยแบนด์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณยาวีแมนนะครับ แต่ว่า รอมาหลายชั่วโมงแล้ว พี่ยาวีเขาหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้โอ้รอนาน
Oh, aku mari lama dah duk bawah. Makan air duk bawah. Mari nanti demo lama bawah ni tak erti demo. Mai minum air ke apa siap dah demo lagi lewat. Toi tak kali dah pukul apa tu tak erti lah meng ni. Tadi tak li dah. Marilah.
ที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็คือการอัญเชิญพี่ยาวีแมนนะครับมาสัมภาษณ์กับเรานะครับ แต่ ก่อนจะคุยอะไรกันเราไปรู้จักพี่ยาวีแมนดีกว่าว่าเป็นใครทำอะไรมาจากไหนนะครับผมสวัสดีครับพี่ยาวีแมนครับ
สวัสดีครับทุกคน
อ้าวเขาพูดไทยได้ด้วยครับ
พูดไทยได้ครับ หลายคนคิดว่าผมพูดไทยไม่ได้แต่จริงๆพูดไทยได้ครับ
อ๋อพี่ชื่อจริงอะไรครับ
ชื่อจริงชื่อทศพลมูซอครับ
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง แต่
สองได้ไหมพี่
สองก็ได้ครับ แล้วแต่จะเรียก
แฮ่
ได้หมด
อ่าแล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็18ไม่ใช่ครับ ตอนนี้31แล้วครับ เท่าๆกับพวกเฟสเฟ่ทั้งหลายเลยใช่ครับ
อ๋อ พี่ๆเขาอ๋อ แล้ว พี่หนึ่งอ่ะผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หนึ่งแล้วกัน
ใช่ได้ครับ
พี่หนึ่งเข้ามาอยู่ในเฟสเฟ่หรือรู้จักพี่พวกกลุ่มเฟสเฟ่ได้ไงครับผม
จริงๆก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับ ก็ตั้งแต่เรียนรามอะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสอง รู้จักกันมาตั้งนานแล้วครับ เป็นเพื่อนกัน แต่ก็ ตอนที่มันทำเฟสเฟ่ก็ไม่ได้อยู่ในโครงสร้างการทำของมัน เพิ่งมาเข้ามาแจม
อ๋อ หลังๆช่วงหลัง
หลังๆช่วงหลังๆ มันก็เรียก เข้าไปแจมเฉยๆแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับ
ๆอ๋อ
แต่จริงๆมันเรียกเข้าไปร่วมสนุกกันเฉยๆก็เลยมาจุดๆนี้แหละครับ
อ่ะแล้วชื่อยาวีแมนนี่มาจากไหนอ่ะพี่
ชื่อยาวีแมน จริงๆผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งแต่ไอภาษาที่เราสื่อออกไปให้ทุกคนเขาเห็นและรู้กันในคลิปอะไรเงี้ยที่ทุกคนได้ดูกัน
อ่า
จริงๆมันก็คือเป็นภาษาท้องถิ่น ที่เขาใช้พูดกันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเราก็เอาไปพูดและใช้สื่อในทางตลก
อื
ให้ทุกคนเขารู้ทุกคนเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ม แบบพวกพี่เฟสเฟ่เขาก็ตั้งกัน
มันก็ ใช่ ใช่ทุกคนก็เลยเรียกว่าเฮ้ยเหี้ยมึงน่าจะเป็นยาวีแมนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ๋อ
สิ่งที่มึงสื่อออกมาให้ทุกคนตลกฮามันเป็นแบบอะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตั้งว่าแบบยาวีแมนนะครับ
อ๋อเท่ดีพี่
โทษด้วย ขอโทษจริงๆ
<laughs> แล้วฟันนี่พี่ไปโดนอะไรมาครับ
ที่
ทีมงานใจเย็นครับทีมงานใจเย็นครับ
ไอเรื่องฟันนี้คือ
ผมอยากรู้ไงผมอยากรู้
อุบิเหตุนิดหน่อยครับเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ไปเหยียบหมาฝรั่งกลางถนนเลยไม่ใช่ คือประมาณว่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับประมาณว่าแบบขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ๋อพี่ไปมองหันเหลียวมองหญิง
ใช่แล้วช้างวิ่งตัดหน้าเฮ้ยไม่ใช่ใหญ่ไปครับใหญ่ไป
ไอพี่
ใหญ่ไปเหมือนเด็กเด็กมันวิ่งตัดหน้า
อ๋อ พี่หนึ่งรู้สึกยังไงกับฉายายาวีแมนนะฮะ
ก็ดีครับก็ดูเลอะดีจาก
<laughs>
เมื่อก่อนชื่อหนึ่งตอนนี้ไปไหนมาไหนเขาก็เรียกยาวีแมนก็ดูแปลกๆดีวะครับดูเลอะเทอะดีอะ
เท่พี่เท่เท่ดีเท่ดีผมว่า
ตามสไตล์ก็เท่ดีอะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ตามสไตล์
แล้ว ไอฉายายาวีแมนอ่ะมันส่งผลอะไรต่อพี่ไหมครับ
มันก็มีบ้างนะครับ จากคนที่รู้จักแค่
อย่างพี่หนึ่งขายของ
พี่หนึ่งขายของนู่นนี่นั่นไปไหนมาไหนเขาก็เรียกแต่พี่หนึ่งแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนก็เรียกยาวีแมนกันหมดอะไรเงี้ยก็ดูแปลกหูดีไม่คุ้นดี
อ๋อ
เพราะปกติเราก็ นายพี่หนึ่งไปไหนหนึ่งไปไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ใช่ สาวก็เยอะดีนะพี่อ่ะ
ใช่ครับ ไม่มีสักตัวเลยครับเนี่ยตอนนี้
เอ๊ะใจอ่ะได้ใจเปล่า
<laughs> จริงครับแหม
ถ้าพี่ไม่ใช้ชื่อว่ายาวีแมนพี่หนึ่งจะชื่อว่าอะไรครับ
โอ้ยต้องเราบิกเกตอนเล่ก็เยอะนี่ ยากเหมือนกันครับเนี่ย
อ๋อ
ก็คืองงเหมือนกันครับเพราะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใช้ชื่อว่าอะไรผู้คนทางบ้านมีป่ะครับชื่อ รบกวนเลยครับเสนอมาหน่อยเนาะ
ได้พี่นะส่งมา
ใช่
ทางไหนดี Facebook
ใช่เพิร์ดไหมเพิร์ดได้ไหม
ส่ง มา ได้ได้
MSN อย่างนี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหม
ต้องมีพี่ต้องมี
เอ้ยไม่มีแล้วมั้ง MSN ตอนเนี้ย
<laughs> เก่าแล้วเก่าแล้ว
เก่าแล้วไลน์อะไรอย่าง
สาม
โอ้โอ้เร็ว
งี้ก็ได้
เฮ้ยส่งมาแล้วพี่ส่งมาแล้ว
มากเลยฮะ โอ้
มาแล้วด้วยเหรอครับเนี่ย
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
โอ้โหเร็วจังเลยครับ
จากน้องนัทนิตคิดน้อยๆฮะ
น้อย เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่ายาวีแมนไม่ได้ ต้องยะริงฮะยะริงแมนฮะ
โอ้ยาริกแมน
ยะริงด้วย
โอเคพี่ยาริกแมน
โอ้จากคุณนัทนิดหน่อยฮะโอเคฮะได้ไหมครับพอได้ไหมคุณยาวีแมนยะริง
เอ้ย ได้อยู่นะครับเนี่ย ได้ ครับ เคยไปเรียนอยู่
เอ้า
โอ
เคยไปเรียนและศึกษาภาษายาวีนี้มาเหรอครับ
้
อ๋อ
ยะหลิงเนี่ย
โอ
ยะริงเลยฮะ
้
เอ
อ๋อโอ้
อ
สุดยอดสุด
ไกลนะเนี่ย
อะไรโอ้มี
ยอด
มี
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
ชื่อครับมีชื่อ
มีอีกแล้วเหรอเนี่ย
มีอีกแล้ว
คุณปองพงษ์สมปองหมายฮะ
ชื่อดี
ชื่ออะไรเนี่ยอะไรอ่านว่าอะไรฮะ
โรตีแมนครับผม
อ๋อโรตีแมนฮะ
โอ้หิว
โอ้ฉายาเนี่ยนะ
เป็นไงเป็นไงฮะ
สงสัยหิวกันนะเนี่ยอยากกินโรตีสงสัยหิวกัน
อ๋อ
เออ
ไหนหน้าสงสัย
โอ้มาอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปเยอะเหลือเกินอันนี้เปลี่ยนคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ป้าสอยครับป้าสอย
ปลาสอยปลาสอย
ซอยสี่ฮะ
ปลาสอยซอยสี่
มึงก็คิดกันได้เร็วเนาะ
ซอยสี่ครับ
ซอยสี่นี่อยู่แยกนี้เอง
อ๋อเขาไม่บอกมาว่า ญาติเขาชื่อป้าเล็กฮะ
ปลาเล็ก
ป้าเล็กแมนฮะ
ปลาเล็ก
ป้าเล็กแมนโอ้ยชื่อของญี่ปุ่นฮะ
ปลาเล็กแมน
โอ้โห
เฮ้ยแต่ผมไม่เล็กนะครับ
เอ้ยเอ้ย
โอเคเก็บเลยไม่
เก็บเก็บ
ขอโทษทีครับขอโทษที
เก็บเลยเก็บเลย
ขอโทษทีครับ
เก็บเลย
ขอโทษที
นอกจากพี่หนึ่งเป็นยาวีแมนนะครับพี่หนึ่งยังทำอะไร อย่างอื่นอีกบ้างไหมครับพี่
ทำครับ <laughs> ก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็คือขายพวก
อ๋อ
เสื้อผ้ามือสอง เสื้อสเก็ตเสื้อวงเสื้อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยอุดหนุนกันบ้างแล้ว
เสื้อวงงี้ พี่หนึ่งนี่ขายในไหนพี่ใน Facebook หรือเปล่า
Facebook ก็มีครับ Facebook ก็โพสต์ขายแต่จริงๆจะเป็นเว็บของเว็บไทยมากกว่าชื่อเว็บว่า Overclock ครับใช่
อ๋อโอเวอร์คอป ผมเคยเห็นอยู่
ใช่ทุกคนก็น่าจะเคยกดเข้าไปดูบ้างเลยครับร้านคนอื่นร้านผมอะไรอย่างเงี้ย
ร้านพี่หนึ่งนี่สวยสุดแล้วผมว่า
ก็สุดยอดแล้วครับ
<laughs>
แพงบ้างถูกบ้าง
ลดได้พี่ตัวแพง
ยัน 10 บาทถึง200,000ก็มีครับ
โอ้ยอมแล้ว
เข้าไปดูครับใครอยากได้ของเสื้อแพงๆแรงๆเข้าไปดูครับ
เสื้อมือสองพี่หนึ่งคิดว่ากลุ่มเฟเฟ่บอยแบนด์เนี่ยต่างจากกลุ่มอื่นยังไงครับพี่
โทษครับโทษครับ
ทำไมครับ
แสงไม่ค่อยพอเลยครับรบกวนเปิดหมวกได้ไหมฮะ
อ๋อเปิดหมวกได้พี่หนึ่ง
แฮ่
ไม่ใช่แบบนั้นแหมโถ่เอ้ยเฮ้ยเปิดหมวกถอดหมวกครับ
เอาเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย อ๋อ มีต้องอาเตลิงอ๋อกระมาเลมอนเปิดหมวกแบบลิงนึกว่าเปิดหมวกอย่างนี้ครับอ๋อ
อ๋อ
เล่นลาวเลยโทษครับ
อ่ะ อ่ะตอบพี่ตอบ คิดว่า
กลุ่มเฟสเฟ่แตกต่างกับกลุ่มอื่นยังไง
อ่า
ในความคิดส่วนตัวของเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนตอนนี้ คือ เฟสเฟ่ตอนนี้มันคือเฟสเฟ่โปรดักชั่นและ
อืม ใช่
คือใช้คำว่าเป็นบริษัทของเฟสเฟ่โปรดักชั่นคือรับทำทุกอย่างที่เป็นไวรัล แล้วก็โฆษณา
อืม
ทุกอย่างที่เป็นแบบสื่อออนไลน์ทุกอย่างตอนนี้เฟสเฟ่เหมือนจะรับไว้แล้วอะไรประมาณนี้ ผมว่าความเพี้ยนความ แตกต่างของเฟสเฟ่กับกลุ่มอื่น คือ ความตลกความเป็นพี่เป็นน้องที่อยู่กันมานานมั้งครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเพื่อนกันมานาน
มันทำให้สื่อออกมาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยการแสดงหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นในคลิปมันคือแบบ จริงๆเพราะความเป็นเพื่อน
ความเรียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ความเลียวอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างทุกคนก็คงจะเห็นกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะความเป็นเพื่อนก็มันโอ้โห10
ใช่
15 ปี10 กว่าปีแล้วครับรู้จักกันมาการทำงานอะไรอย่างงี้มันก็น่าจะรู้ใจกันแหละครับ
อืม
มันถึงผมว่าจุดเด่นมันคืออยู่ตรงนี้แหละครับ ทำออกมาคุยกันง่ายอะไรอย่างงี้ความเป็นเพื่อนงานออกมาเลยดีเลย
อ๋อ โอเคแล้วสุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่หนึ่งฝากผลงานหรือว่าฝากร้านเสื้อให้คุณผู้ชมหน่อยครับว่าจะติดต่อยังไงอะไรยังไงครับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามและ support ก็ไม่รู้ จะเอ่ยอะไรครับ ขอบคุณ อย่าลืมฝากติดตามเฟสเฟ่
อ่า
บอยแบนด์เราผ่านเรื่องโศกเศร้าของโลกกันมาแล้ว
ใช่ครับ
คือหลายๆคนก็คง ไม่ลืมเสียใจอะไรอย่างนี้
เสียใจ
แต่ คนเราก็ต้องเดินต่อไปครับ
ใช่ครับ
อย่าลืม support เฟสเฟ่ คือน่าจะมี ปีหน้าน่าจะมีคลิปอะไรดีๆ ออกมาอีกครับ แล้วก็
อื
support ยาวีแมนเลยครับ
ม
ที่แน่
<laughs> อย่าลืมไปซื้อเสื้อนะครับ
ๆ ผมคงน่าจะมีโอกาสได้แจมกับพวกแม่งอีกแล้วครับ ในเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้ฝากติดตาม
ติดตามติดตามกันนะครับ
แล้วก็ส่วน เพจเสื้ออะไรอย่างนี้ก็ Facebook แล้วก็ Overclock อยาก
อืม
เข้ามาดูอะไรก็ลิงก์ด้านล่างนี้ครับ ยังไงลองเข้ามาดูได้ติดตามอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ฝากเพจ ยาวีแมนเฟสเฟ่บอยแบนด์นะครับเข้าไปกดไลค์ใน
โอเค
Facebook เลยครับ
กดไลค์กันยังครับผม
Terima kasih banyak-banyak lah. Marilah demo.
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งยาวีแมนมากนะครับที่เป็นเกียรติให้ มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็สถานที่นะครับ ที่สวยๆอย่างนี้บีนเฮาส์นะครับหลังมอจันทร์เกษมมาถล่มกันได้
ดู background สวยๆเลยครับ
สำหรับ
คืนนี้มา
รายการ ไอเดียดีทีวีอย่างนี้ก็ขอกล่าวคำว่ามาเร็วยังแพ้ราเพราะว่าราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรื่องเนี้ยเลยเนี่ย
โอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง
Siapa ni dia saya lagi lepas aku ni? Aku amat sudah dah kerja ni. Ha, siap dah.
เออพี่เออพี่
เอาอะไรให้พี่มาโดนยำเนี่ย
โอ
ลูกบอลอะไรเยอะแยะหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยว่ามาสัมภาษณ์อย่างเดียว
้
ไปเลิก